ได้บ่ มีบ่โอ้ยบ่มี อันนี้ต้นผักหวานบ่นี่ตามมันก็จะถิ่มอยู่บ่ของเอื้อยได้นี่เนาะ
แม่น ผักหวานนี่แซ่บเดะนี่ เดี๋ยวมันก็ป่ง อั่น มื้อนี้สิมาผูกผ้าค่ะ เบิ่งใส่เบิ่งน้ำเด้อ พู้นพี่น้องเอ้ย น้ำไหลเห็นบ่ พี่น้องเห็นบ่คะ กำลังเคลียร์พื้นที่ค่ะ อั่น เห็นปลาแล้วออนซอนพี่น้องเอ้ย ไคกว่าสิมันไหลลงคลองค่ะ เขาฮ้องอิหยังคลองเนาะ ห้วย เออ นี่ห้วย
คือหูใหญ่แต่ว่า
ปลาหลายหลายพี่น้องเอ้ย มามื้อนั้นติล่ะเห็น เบิ่งสิพาไปเบิ่งห้วย นี่ค่ะห้วย ห้วยยาวค่ะ ก็สิได้มาผูกผ้าก่อนค่ะ เคลียร์พื้นที่ก่อน
แล้วก็อันว่าเฮ็ดขายาวๆนี่เด้อว่าซั่น
ผัก ผ้าขะแยงค่ะ
เพราะว่าอั่น
ผูกผ้าแล้วค่ะ
โอ้คอมันแตกจัง
ถ่อได้บ่ หลมบ่ หรือว่าต้อง ต้องคายออกอีก อ้อ เดี๋ยวนั่นน่ะ มุม มุมพู้น เออ โอ๊ย ได้พอดีเลย
ตัวนี้มันหลุด
หรือว่าต้อง ต้องเสียบ ต้องเอาไม้เสียบให้บ่
เสียบใส่
เสียบ เสียบนี่ติ เดี๋ยวสิไปหาไม้ให้
สิอยู่บ่บัด
อยู่ เดี๋ยวสิไปหาไม้ให้
ฮะ อยู่แล้วก็เสียบไว้เสียบจั่งใดบัด
อือ แม่นค่ะ ผูกไว้ล่ะค่ะ อันนี้คือปากท่อเด้อค่ะ มื้ออื่นมายามกัน เป็นตาหลุดอยู่บ่
ย้าน
ได้บ่
ย้านแต่ข้างล่างมันนี่นะ
ย้านข้างล่างหลุด
เพราะว่าอั่นมันแตกแหมท่อมันแตกนะ
เดี๋ยวต้องหาวิธีว่าสิเฮ็ดจั่งใดน้อ
ท่อมันแตกเอาไม้เสียบไม้เสียบนี่มีบ่
เอา เอาไม้เสียบข้างข้างบ่
แม่นข้างข้างล่างนี่นะก็ลองมาจับบางทีตัวมันสิหลุดบ่มันบ่หลุดดอกมั้งเนาะบ่หลุด
ถ้า ถ้ามันหลุดมีอีกวิธีหนึ่งแหล้ว
แบบใด
ก็เอาเชือกผูก เชือกผูกโยงขึ้นเลยอยู่หว่างปากท่อ นี่ ผูกหว่างนี้ก็เอามามัดหว่างนี้ ผูก ผูกตาราง
แต่ข้างข้างล่างข้างล่างมัน
เป็นตาหลวมบ่
มันก็คันแม่นน้ำมาแรงแรงเราก็บ่มั่นใจเนาะคันน้ำมาแรงบ่มั่นใจเด้อว่ามันสิหลุดหรือบ่หลุดแต่ว่าเนี่ยคันมันเสมอของใครตัวลองมือเอามือมาจกติล่ะบ่หลุดดอกเนาะ
แน่นอยู่อ้ายน้อย
แน่นบ่
แน่น แน่นอยู่ ได้อยู่ แต่ว่ามันอันนี้ ได้อยู่
ได้แล้วเนาะ
ถ้ามื้ออื่นมายามก็ค่อยผูกตั้งแต่ล่างมาโยงขึ้นให้
อืม มันขึ้นแล้วนะ
แม่นอยู่บ่
<laughs> มันขึ้นมาแล้ว ปลาดิปลาปลาซิว
นี่พี่น้องมื้ออื่นมาเบิ่งอีกทีเด้อ น้ำไหลแรงค่ะ ทั้งเลิงเดะนี่ น้ำหลายหลาย
นะ ปลาซิวเต็มอยู่มันจ่อสิลง
คนหนีเดี๋ยวก็ลงดอก แม่น น้ำยังหลายอยู่ลงอยู่เอื้อน้อย
ฮะเฮาเฮาเฮาแกะอันนี้ออกบ่ให้หม้องนี้ให้มันโล่งบ่
ลง เอาวางนี่บ่
เออ
มันเป็นธรรมชาติเดะ
บ่ให้มันให้แบบธรรมชาติบ่
อืม ปากท่อค่ะ ปากท่อลง
มาแล้วก็เป็นไงแบบอันเก่า
สูงโพดเนาะ
เนาะไปหาเห็ดอีกบ่
แต่ว่าเห็ดน้ำหมากมีเดะ ป่ะไปย่างก็ค่อยเมือ
บ่แบบ
เดี๋ยวเอาไว้นี่ล่ะ โอ๊ย
อีกการงานเขาอีการมาส่วนอยู่เด้
ผูกแล้วล่ะพี่น้อง เดี๋ยวไปย่างเบิ่งเห็ดก่อนเด้อ
การมาส่วนเขาไปหา
อ้าวบ่
เขาต้องโทรเขาโทรศัพท์บ่
อั่น นี่เด้เขามีโทรศัพท์อยู่ เลา เลาสิอันนี้บ่ฮึ
การงานเขาจะไปเมื่อไงนะผู้ผู้ถ่ายเห็ดหลายมันนี่
เออ <chuckles> ไปเฮ็ดตัวนั้นก่อน
นี่ผู้ถ่ายเห็ดหลาย มันต้องลงไปได้มากเลย
นี่มันก็สิมีแต่โพนนี่ล่ะมั้ง มีแต่เห็ดออก เห็ดขาวขาวนี่เห็ดอิหยังบุ แต่ว่าเห็ดคือมื้อนั้นล่ะ บ่มี บ่มีเราก็สิได้กลับ ป่ายาง ป่ายางเพิ่นเดะค่ะนี่ บ่แม่นป่ายางเจ้าของเดะ ก็สิได้พากันเมือล่ะพี่น้อง ผูกแล้วแล้วมื้ออื่นข้อยสิมายามใหม่ค่ะ ป่ะพี่น้องเมือ ยามแพค่ะพี่น้อง
เดี๋ยวปะ
มีบ่น้อ
ได้ปะมีปะ
โอ๊ยบ่มี มีแต่กะปู
ไม่มีปะ
ปลาน้อยน้อย เอากะปูออกบ่
เขาออกอยู่บ่
เนาะ
อืมฝนมันบ่
ฝนบ่ตก ก็สิเป็นจั่งซี้ ขนาดหรี่ หรี่ตาราง อีพ่อก็ยังบ่ได้
บ่ได้แม่นบ่
มื้ออื่นค่ะ มื้ออื่นมายามใหม่
ต้องรอให้ฝนตกก่อนนะ
ค่ะ